สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันก็เอาภาพสวยๆนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นภาพของวิวนะคะ สวยงามมากของสิงห์ปาร์คนะคะ สิงห์ปาร์คเชียงรายนะคะ ภาพเป็นภาพวิวนะคะ สวยงาม ส่วนภาพโปสเตอร์ที่เราเห็นก็จะเป็นภาพของน้องมังกร ณัฐพลนะคะ หนุ่มรูปงามนามเพราะเสียงนุ่มนะคะ เสียงละอ่อนนะคะ ร้องเพลงก็เพราะนะคะ เป็นหมอลำหนุ่มในวงระเบียบวาทะศิลป์นะคะ อีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองนะคะ ขอขอฝากน้องกับแม่ๆพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ เวลาน้องไปเล่นที่ไหนก็เข้าไปชมติดตามผลงานกดแชร์กดไลค์ได้ที่เพจมังกร ณัฐพลหรือมังกรระเบียบวาทะศิลป์น้องมังกร ณัฐพลนะคะ เมื่อก่อนก็ได้อยู่กับระเบียบวาทะศิลป์แล้วก็ได้มากราบลาพ่อเอ๊ะนะคะ เนื่องจากว่าสุขภาพของตัวเองไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็จะกลับไปรักษาสุขภาพนะคะ ผลสุดท้ายในเมื่อว่าระเบียบวาทะศิลป์นะคะ มีเรื่องเกิดปัญหาเหตุการณ์ขึ้น น้องก็ได้อาสาหวนกลับมารับความช่วยเหลือนะคะ มาช่วยเหลือพ่อ ในเมื่อสถานการณ์ที่พ่อต้องการความช่วยเหลือ ก็มีน้องมังกร ณัฐพลนะคะ ที่กลับเข้ามาช่วยเหลือพ่อไม่ว่าบทบาทการแสดงร้องลำนำเต้นนะคะ ร้องลำนำลำเต้นนะคะ ร้องเพลงแต่ละเพลงเสียงมานุ่มนวลชวนฟังไพเราะนะคะ ไม่ว่าจะแสดงร้องลำนำเรื่องนะคะ เรื่องของอะไรนะคะ แอดก็จำไม่ได้นะ ที่แสดงเป็นคันธพับเนาะ ที่ว่าโดนจับแล้วก็แม่ไปเยี่ยมนะคะ แม่ไปเยี่ยม โอ้ยเนาะ แอดก็ได้ทำคลิปนะ ก็ร้องไห้มาแล้วนะคะ พระคุณแม่เนาะ ก็มีบางช่วงบางตอนนะคะ บางครั้งแอดก็ไม่ได้เอาเสียงออกนะคะ ถ้าใครติดตามชมในในช่องของแอดก็จะเห็นนะคะ ในเรื่องที่น้องมังกรแสดงนะคะแอดประทับใจมากนะคะ ภาพลุกของน้องที่แอดเอามาให้ชมก็เป็นภาพบางส่วนนะคะ ถ้าใครอยากติดตามให้กำลังใจน้องหรือช่วยเหลือกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ก็ติดตามได้ที่เพจมังกร ณัฐพลหรือมังกรระเบียบวาทะศิลป์นะคะ น้องเป็นเด็กมากด้วยความสามารถนะคะ หนุ่มน้อยหน้าตาดีเสียงละอ่อนนะคะ ยายชอบนะคะ แกเป็นคนที่น่ารักมาก เป็นอีกหนุ่มน้อยคนหนึ่งนะคะ ที่อยากฝากแม่ๆพี่ๆทุกคนเข้ามาให้กำลังใจน้องนะคะ ยังไงก็ช่วยผลักดันน้องอีกแรงหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้องก็เป็นเด็กที่นิสัยดี มากความสามารถไม่ว่าร้องรำนะคะ เต้น แสดงลำเรื่อง ร้องเพลงเพราะมากเสียงนุ่ม เสียงละอ่อน ยังไงก็ฝากช่วยกดแชร์กดไลค์กดซับสไครบ์นะคะ ให้ยายwandee ชาแนลนะคะ แล้วก็เข้าไปกดติดตามในเพจมังกร ณัฐพล แล้วก็มังกรระเบียบวาทะศิลป์ด้วยนะคะ ยังไงแอดก็จะเอาผลงานของน้องๆทุกคนให้มาที่ให้พี่ๆน้องๆได้รับชมนะคะ ยังไงก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ.